กัน
ครับ
on air ไปแล้ว feedback เป็นไงบ้าง
ก็ feedback ตอบรับมาก็ค่อนข้างดีครับ ดีเลยทีเดียวอ่าก็มีติบ้างมีชมบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ ใช่ครับ
ค่ะ
มีหลายคนว่าโอ้โหหน้าไทยนี่แบบเหมาะกับละครมาก
ก็แต่ละคนอ่ะ แต่ละคนก็หน้าไทยๆกันทั้งนั้น เพราะว่าพอมาแต่งชุด พอมาแต่งองค์ทรงเครื่องต่างๆเนี่ยมันก็เข้ากับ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 หน้าตากับบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็หน้าไทยๆกันทั้งนั้น
อันนี้เราต้องเล่นคู่กับปางไหมคะ
คู่ปรางครับ
อืมเป็นไงบ้างคะเล่นคู่กับปาง
ใช่ครับ เออปรางเป็นคนที่อยากจะบอกว่าปรางเป็นคนที่สวยมาก เป็นคนที่หน้าหน้าเขาดูดูดูเป็นหญิงไทยเลยก็ว่าได้นะเขาสวยมากเวลาเขา เขาเวลาเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาดูมีเสน่ห์มาก
ตอนแรกเราเห็นลุคเขาเซ็กซี่แล้วเราคิดว่าเขาน่าจะแบบเหมาะกับไทยได้ไหม
เออที่แรกไม่คิดว่าเขาจะมาเหมาะกับกับแนวแบบนี้เขาเขาจะแนวแบบแนวเซ็กซี่เซ็กซี่เบาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเขามาเปลี่ยนเป็นลุคแบบนี้เนี่ยมันทำให้แบบเฮ้ย เขาดูแบบดูเปลี่ยนดูแบบดูลุคเขาดูเป็นหญิงไทยไทยหญิงไทยงดงามมากในในเรื่องโอ้โหสวยมาก
อ่ากับในเรื่องนี้เราคาดหวังอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เออคาดหวังไหมเหรอครับก็คาดหวังนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย นักแสดงและผู้กำกับและผู้จัดทุกคนเนี่ยเขาตั้งใจทำเรื่องนี้มากเขาอยากถ่ายทอดออกมาให้คนไทยได้ดูกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงก่อนที่จะมาเป็นอ่าสยามของเราเองเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันจับจับจอบจับเสียมเนี่ยมาปกป้องแผ่นดินแค่ปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดตัวเองแค่ฮะคือเพื่อปลูกข้าวเลี้ยงตัวเองอะไรเงี้ยนั่นแหละคืออยากถ่ายทอดออกมาให้คนดูคือหวังหวังแค่ให้คนไทยได้ดูกันแค่นี้พอครับ
กับเรื่องนี้คนก็คาดหวังไว้เยอะมากเลยนะคะเรากดดันกดดันตัวเองไหม
ครับ ครับ
กดดันตัวเองไหมคะ
กดดันไหมคะ
เออกดดันไหมเหรอครับก็ไม่กดดันนะครับเพราะว่าคือคือเราอ่ะได้ได้ทำเต็มที่แล้วก็ได้เล่นเต็มที่ได้ถ่ายทอดอย่างเต็มที่แล้วที่เราเราไม่ถึงกับกดดันตัวเองแล้วเราถือว่าเราเรา ทำเต็มที่แล้ว
อ่ะกลับมาวานะคะเข้าขาเราไหมเอ่ยเพราะว่าจากจากข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เออจะจะน้อยจะน้อยจะเพราะว่าจะไม่ค่อยได้เข้าด้วยกันเพราะว่าน้องวาเขาจะเข้ากับเต้ย จะคนละคู่กันจะจะน้อยมากที่จะเข้าด้วยกัน
หลังจากมีข่าวที่ออกมาเราแบบมีเกรงๆมั้งไหมเอ่ย
ค่อนข้างสนิท
ไม่เกรงนะก็คุยกับน้องเขาอยู่ก็ไม่เกรงเพราะว่าน้องเขาก็เป็นน้องที่น่ารักของเราอะนะก็เหมือนเป็นน้องน้องสาวเราคนหนึ่งก็ทำงานด้วยกันมาตลอดเจอกันทุกเรื่องอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีความสนิทกันแต่ว่าถามว่าเกรงไหมมันก็มีบ้างก็พยายามที่จะคุยกับน้องเขาว่าไม่มีอะไรอย่าไปคิดมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เรากลัวไหมคะว่าข่าวที่ออกมาจะมีผลเสียเออผลลบต่อละครของเราอะค่ะ
เออไม่กลัวนะเพชรว่าคือเพชรว่าเพชรเชื่อว่าหลายๆคนท่านผู้ชมเนี่ยต้องแยกแยะได้อยู่แล้วว่า อันไหนคือข่าวอันไหนคืองานคุณภาพที่อยากให้คนได้ดูกันอะไรเงี้ย
ตอนนี้พี่อุ๊บค่อนข้างใจเย็นลงหรือยังคะตั้งแต่เกิดเรื่อง
เออนี่ไม่ไม่ค่อยได้คุยกันส่วนมากเพชรจะเพชรจะคุยกับพิวแค่เรื่องงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยใช่ครับ
ก็คือแต่ว่าคือยังดูพื้นที่พี่อุ๊บยังดูแลอยู่
ดูแลอยู่ครับดูแลดูแลคิวอยู่ครับใช่
แล้วในกองตอนนี้ยังมีปัญหาอะไรกันอีกไหมคะก่อนหน้านี้
เออไม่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 ทราบเหมือนกันครับเพชรก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเพชรถ่ายแต่ละครไม่ไม่ค่อยได้ได้มีเวลา ฟังที่เขาเล่าให้ฟังเท่าไหร่
แล้วว่าบางเขามาบ่นเสียใจหรือว่าอะไร ยังไงบ้าง
เออก็น้องน้องก็เป็นผู้หญิงอะเนาะมันเป็นเป็นความรู้สึกของผู้หญิงน่ะเวลามีใครมาว่าเวลามีใครเนี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่น้องเขาแบบรู้สึกน้อยนิดนึงแต่เข้าใจอะเนาะมันมีความละเอียดละเอียดอ่อนอยู่แล้วผู้หญิงอะเราก็ให้กำลังใจน้องเขาอะไรเงี้ย
ในฐานะเราเป็นคนกลางนี่เราจะเป็นกาวใจให้กับ
เออ อยากให้เขามาปรับความเข้าใจกันดีกว่านะครับคือไอ้ส่วนเนี้ยคือเราก็ไม่อยากจะไปเกี่ยวด้วยอยากคือเราไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอยากให้คนสองคนเอ่อมาคุยกันดีกว่าเพราะว่าถามว่าเพชรเป็นกลางเพชรก็อยากเป็นกาวกาวให้แบบให้มาร่วมงานกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
กับทางพี่โอ๊ตมีสั่งเบรกสั่งห้ามอะไรกับวาวา
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับไม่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 ได้สั่งห้ามเลย
โดยส่วนตัวถ้าจะมีงานคู่กับวาวาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะโอเคไหม
ก็ก็โอเคครับมันคืองานเราเราทำงานมันคืองานเรา
จะกลัวไหมคะว่าแบบพวกเขาก็มีแบบ กระแสมาอย่างเงี้ยเหมือนกันว่ามาสายหรือว่าไม่มีระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ย
เอ อก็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 ไม่นะก็ไม่ก็ก็เพราะว่าคือเราไม่ค่อยได้ร่วมงานกับน้องเขาอยู่แล้วไงมันคนละคู่คนละนี่กัน